ดวงประจำสัปดาห์สำหรับชาวราศีมิถุนนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าดวงของชาวราศีมิถุนเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูเรื่องแรกนะครับ เรื่องของ การงานครับ การงานนะครับในต้นสัปดาห์คุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าในการ support เป็นอย่างดีจากเพื่อนร่วมงาน รวมถึงไม่ว่าจะเป็น หัวหน้าเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องนะครับ คุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือ support เป็นอย่างดีนะครับ ใครที่เจรจาคู่ธุรกิจนะครับ คู่หุ้นส่วนต่างๆเนี่ย คุณจะเขาเรียกว่าไปได้ดีเลยสำหรับเรื่องของการการทำงานนะครับ ความก้าวหน้าต่างๆ เรื่องของ progress ต่างๆ ที่เรื่องของโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยจะดำเนินไปได้ดีนะครับ เนื่องจาก จากให้ความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าในช่วงของปลายสัปดาห์เนี่ยเรื่องงานคุณต้องระวังอย่างมาก เนื่องจากว่างานที่ เข้ามานะครับ อาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดนะครับ ความเครียดถึงระดับไหน ระดับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความเครียดจนทั้งนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าความเครียดจนที่ทำให้เกิด ลักษณะไมเกรนหรือปวดหัวนะครับ ตรงนี้ก็พยายามหา เรื่องของการออกกำลังกาย หรือว่าเรื่องของการ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ที่จะช่วยลดความเครียดของที่มาจากงานในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ ก็จะช่วยของช่วยชาวราศีมิถุนได้นะครับ ในช่วงของปลายสัปดาห์นะครับมาดูในเรื่องของการเงินครับ การเงินต้องบอกว่าชาวมิถุนนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับ ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยจะค่อนข้างหนักนะครับ ใครที่มีเรื่องของหนี้สินหรือว่าการถูกทวงถามหรือว่าเรื่องของการถูกตามอะไรเงี้ยนะครับ จะเริ่มรุนแรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินต้นสัปดาห์นี้ต้องระวังนะครับ ใช้จ่ายอะไรต้องประหยัดอย่างมากนะครับ เพราะว่านอกเหนือจาก จะเรื่องของการเงินเนี่ยรายจ่ายเข้ามาจะทำให้เราติดอาจจะถึงขั้นติดลบได้นะครับ เรื่องของการเงินนะครับ เพราะว่าเข้าไม่เข้าไม่มีมีแต่ออกนะครับ อันนี้ต้องระวังแล้วก็รัดเข็มขัดให้ดีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วช่วงของปลายสัปดาห์จะคลี่คลายได้อาจจะมีรายรับบางอย่างรายได้ต่างๆ หรือว่ากู้ยืมอย่างอื่นมาหมุนได้ทัน นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนไม่ต้องกังวลนะครับ ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยอาจจะเกิด เรื่องของการหมุนหรือว่าการการจัดการบริหารนะครับได้ดี แล้วก็สามารถที่จะหมุนไปได้ไม่ว่าเฉียดฉิวนะครับสำหรับชาวมิถุนนะครับ เรื่องของการเงินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดได้นะครับสำหรับชาวมิถุนสัปดาห์นี้นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของความรักบ้างครับ ความรักของคน โสดนะครับ คนโสดนะครับ ต้องเรียกว่าช่วงนี้ต้นสัปดาห์นะครับ คุณไม่ว่างนะครับ คุณไม่ว่างที่จะ มาดูเรื่องของความรักหรืออะไรมากมายนะครับ เนื่องจากว่ามีหลายเรื่องที่ต้องทำนะครับ ภาระต่างๆ เรื่องงาน เรื่องอดีตงานอดิเรกการนี่ทำให้คนยุ่งนะครับ ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ อาจจะมีโอกาสในเรื่องของอ่ามีคนแนะนำนะครับ พาไป เจอคนหมู่มากแล้วก็มีคนแนะนำเนาะเราอาจจะได้พบเจอใครบางคนในกลุ่มในหมู่คนนั้นได้นะครับสำหรับชาวมิถุนนะครับในเรื่องของ คนโสดละกันนะครับความรักคนโสดนะครับสำหรับชาวมิถุนก็ช่วงปลายสัปดาห์มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่พูดคุยบ้างนะครับผ่านผ่านในเรื่องของงานประชุมงานสัมมนาหรือว่างานที่มีคนมากๆแล้วก็มีคนแนะนำให้รู้จักกันอะไรแบบนี้นะครับมาดูเรื่องของความรักของคนที่มีคู่นะครับต้นสัปดาห์นี้ต้องระวังมากๆในเรื่องของอารมณ์หรือว่าในเรื่องของการเอาแต่ใจนะครับรวมถึงแม้กระทั่งแต่การเอาแต่ใจของแฟนคุณนะครับของคู่ของคุณนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับทำอะไรเนี่ย ใจเขาใส่ใจเราเยอะๆนะครับเยอะๆเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอาแต่ใจของเราเองหรือว่า การที่เราต้องดูแลคู่รักของเรานะครับอันนี้มันจะทำให้เกิดความไม่พอใจหรือว่าไม่ประทับใจ พอพอความไม่พอใจเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงนะครับก็คือช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยอาจจะเกิดการทะเลาะได้นะครับการทะเลาะที่ค่อนข้างรุนแรงอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ใจเย็นๆนะครับกับคู่ของคุณให้ดีสำหรับคนที่เกิดชาวราศีมิถุนเรื่องของความรักนะครับต้องระวังเรื่องการทะเลาะช่วงปลายสัปดาห์นะครับการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์การใช้อารมณ์ให้ดีนะครับ ในเรื่องอื่นในเรื่องของสุขภาพท่านไม่ต้องกังวลอะไรนะครับท่านไม่ต้องกังวลอะไรเพียงแต่ว่าสุขภาพเนี่ยนะครับก็ ท่านที่ก็แนะนำว่าให้ออกกำลังกายนะครับทานอาหารครบห้าหมู่ดูแลเรื่องของสุขภาพก็ไม่น่ากังวลอะไรในเรื่องของสุขภาพนะครับในเรื่องของการเสริมดวงนะครับการเสริมดวงก็แนะนำให้เดินทางนะครับเดินทางการย้ายสถานที่ออกจากที่เดิมๆนะครับการเดินออกไปพักผ่อนหย่อนใจต่างจังหวัดนะครับอันนี้จะทำให้ท่านเกิดพลัง energy นะครับที่จะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าจะเสริมท่านในเรื่องของเงินนะครับเพราะว่าท่านมีปัญหาเรื่องเงินในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็คนที่จะช่วยท่านได้เนี่ยจะเสริมให้ท่านก็คือในเรื่องของผู้หญิงนะครับที่จะให้ได้เงินมาหรือว่าคนที่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณหรือว่าอาจจะเป็นทางด้านแม่ของคุณก็ได้นะครับหรือเป็นผู้หญิงนะครับอ่าซึ่งการเดินทางหรือว่าการการเดินทางออกจากที่เดิมๆเนี่ยจะช่วย support หรือว่าช่วยเสริมในเรื่องพวกนี้นะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของเงินได้นะครับรวมถึงการบูชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยคุณได้อีกช่องทางหนึ่งในเรื่องของการเงินสำหรับชาวมิถุนนะครับ